สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ ยังอยู่ในบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์นะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะ นอกจากจะมีคนสาดน้ำใส่กันแล้วนะคะ หลายๆคนก็ยังถือโอกาสนี้นะคะ ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวด้วยค่ะ วันนี้ค่ะพี่นัทก็เลยนึกถึงคำศัพท์พื้นๆที่ใครๆก็รู้จัก แต่หารู้ไหมค่ะว่าคำนี้มีหลายความหมายค่ะคำศัพท์ที่ว่านี้นะคะก็คือคำว่า spend spend ที่แปลว่าจ่ายหรือว่าใช้เงินใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดใส่คำนี้ลงไปในประโยคอื่นๆ ก็ไม่ได้แปลว่าจ่ายเงินเสมอไปค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ I want to spend more time with my family. I want to spend more time with my family แปลว่าฉันอยากจะใช้เวลากับครอบครัวให้มากกว่านี้ค่ะ ซึ่งคำว่า spend ในที่นี้แปลว่าใช้เวลาค่ะ กลับไปที่ความหมายแรกนะคะ ที่แปลว่าจ่ายหรือว่าใช้เงินนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันใช้จ่ายไปเยอะมากกับเสื้อผ้านะคะ ภาษาอังกฤษก็จะต้องพูดว่า I spend a lot of money on clothes. I spend a lot of money on clothes แปลว่าฉันใช้จ่ายเงินไปเยอะมากกับเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า spend ในที่นี้แปลว่าใช้เงินค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งความหมายค่ะ ก็คือการทุ่มเทแรงกายแรงใจนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ I've spent all of my energy finishing this project. I've spent all of my energy finishing this project แปลว่าฉันทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จนั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่า spend มีหลายความหมายด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายหรือใช้เงิน ใช้เวลา หรือจะแปลว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ